ผู้ชมนั่ง time machine ย้อนวันวานกันหน่อยดีกว่านะคะพาไปดูภาพซุปตาคนบันเทิงค่ะช่วงนี้ขุดรูปเก่ามากันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
เออ
โพสต์ภาพย้อนวัยสมัยหนุ่มๆกันค่ะนอกจากความสวยหล่อคงสภาพนะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าใครเป็นใครกันบ้างค่ะเริ่มกันที่3หนุ่มแก๊งนี้เลยนี่
โอ้โหวันนี้พี่ชาคริตเหรอ ค่ะ โอ้ยพี่ชาคริต
คือหล่อเหมือนเดิมไม่ต้องเดาไม่ต้องใบ้อะไรคือ
หล่อ ใช่
ทีนทอล์กปะนะ
ทายถูกอยู่แล้วนะคะ
พี่
เออ
นี่นะคะประกอบไปด้วยชาคริตแมทธิวแล้วก็เรย์
เล่อะ
แมคโดนัลนั่นเองนะคะภาพนี้พี่แมทธิวเขาโพสต์เอาไว้นะคะเขียนแคปชั่นออกตัวแซวกันเลยบอกว่า
อืม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี
นี
feel แบบ
่
่
ว่าเข้าวงการใหม่ๆ
เออ
ค่ะ
เมื่อกี้รายการอะไรนะพี่แจ็คพูด
ทีนทอล์ก
เอา
อุ้ย
เธอทันไหมอะทันไหม
วัยรุ่นยุคนั้นต้องรู้จัก
เอ
ทัน
นะคะ
อ
ปลาย
ใช่ซึ่งแฟนคลับก็มากดไลค์กันเป็นหมื่นๆเลยนะแล้วก็มาคอมเมนต์แซวกันด้วยบอกว่าทั้ง3คนเนี่ยหน้าเหมือนลูกๆของพวกเขาเองในปัจจุบันนี้เลยนะคุณนะ
จริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ทางเราก็เลยจัดภาพเปรียบเทียบกันให้ดูเลยว่าบรรดาพ่อๆสมัยหนุ่มๆเนี่ยนะตอนนี้
น้องโพ เดมี่
หน้าเหมือนกับลูกๆจริงหรือเปล่านี่น้องโพ
มีก้าเหมือนน่ะ
เหมือน
ลูกพ่อชาคริตน้องเดมี่ลูกพ่อแมทธิวน้องมิก้าลูกพ่อเร
เหมือน
นะคะเหมือนเป๊ะๆไหม
อ๋อ เหมือนเลย
พี่เรก็มาแบบว่าในมาดเข้มๆขรึมๆนะ
เหมือนเลย ค่ะ
ค่ะ
คะน่ารักดีพี่แมทธิวก็หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเดมี่ชัดๆเลยเยอะส่วนพี่ชาคริตเนี่ยทั้งหน้าทั้งตาทั้งผมคือน้องโพชัดๆเลยคุณ
จริง ใช่ผมหยิกเหมือนกันเลยนะคะคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะมาดูกันต่อกับพี่มอสเมียวเมียวเมียวเหงานี่ยุคนั้นเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้คู่ขวัญคู่ขวัญคู่
นะคะย้อนวัน
จัง
จิ้น
จริงนะคะกับพี่อ้อมพิยดายังไงคุณผู้ชมนะคะเป็นภาพจากละครดังเรื่องหัวใจช็อกโกแลตค่ะ
เออ
on air ตั้งแต่ปี 2548 ย้อนกลับไปนะคะนับจากวันนี้แล้วก็ 16 ปีคุณผู้ชม
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยพี่มอสกับพี่อ้อมเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคู่ขวัญเลยนะเป็นพระนางเล่นละครด้วยกันหลายเรื่องมากค่ะ
ค่ะ
และเมื่อพี่มอสโพสต์ภาพนี้ไปนะคะพี่อ้อมก็เลยเข้าไปคอมเมนต์แซวเรื่องอะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
เรื่อง
เรื่องปากห้อยค่ะ
ว้าย
คือตอนนั้นน่ะ
เอ็นด
พีู่อ้อมเขาจะโดนแซวว่าเป็นนางเอกแบบปากอิ่มปากห้อยนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพี่มอสปากห้อยกว่าอ้อมอีกนะคะทำไมอ้อมถึงโดนว่าอยู่คนเดียวเลย
อืม เออ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาแซวด้วยนะคะว่าเนี่ยทั้งพี่มอสพี่อ้อมเนี่ยหน้าเหมือนกับลูกๆของตัวเองอีกแล้ว
อืม
นะคะเดี๋ยวให้ดูกันเลยค่ะนี่น้องสโหนกับน้องสวรรค์นะลูกพี่มอสนี่เหมือนไหมล่ะ
โอ้จริงค่ะเหมือนเลย
นะคะส่วนพี่อ้อมนะคะก็หน้าเหมือนน้องนาวาน้องนาวาหน้าเหมือนแม่สิ
เออ
นี่นะคะคุณผู้ชมคล้ายกันเลยค่ะต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เขาไม่ได้สนิทกันแค่พ่อแม่นะคะเพราะว่าลูกสาวทั้งสองคนน้องสโหนกับน้องนาวาเขาก็สนิทกัน
เสื้อฟ้าน้องนาวาเสื้อสีชมพูอ่ะน้องสโหน่
ใช่ คือสรุปนะคะทั้งพี่มอสพี่อ้อมเนี่ยทั้งบ้านหน้าเหมือนกันหมดเลยสองบ้านมารวมกันลูกใครลูกใครแยกไม่ออกแล้วมันไล่เลี่ยกันด้วยเนาะ
<chuckles> สนิทกันเนาะสองบ้านนี้
ใช่น่ารักน่าดูมากเลยนะคะนี
ค่ะเอ่อแล้วก็ดีนะคนบันเทิงเขาก็แบบว่ามีครอบครัวแล้วก็เอามาลูกๆเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะคะ
โอ้โห ค่ะ ใช่